โอเคครับ วันนี้ผมมาบอกข่าวดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ของเจ้าดันโลนะครับ ว่ารถผมก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็สมบูรณ์นะครับ มันก็ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ประมาณ 90-80% นะที่รถเสร็จนะครับ เพราะว่ารถมีอาการลูกเบรกครับ แล้วควันไหลนิดเดียวนะครับ เมื่อวานรื้อเช็คแล้วนะครับว่าเป็นอะไรครับ สุดท้ายก็ลูกเบรกครับ ลูกเบรกแล้วก็เบรกนิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆครับ แบบเป็นร่องเบรกข้างล่างนะครับ เป็นพวกวาล์วแล้วก็วาล์วชนลูกนะครับ เพราะว่า ใช้งานมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ขับเล่นหมอบ <laughs> อะไรนะครับ ก็ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เราก็ขัดลูกอะไรให้มันทำขัดลูก แล้วก็ เซตนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ประกอบใส่เลยนะครับ แล้วเอากลับบ้านนะครับ เพราะว่าผมจะไปทริปวันที่ 7-8 นะครับทริปไม่อาบน้ำนะครับ วันที่ 7-8 นะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนวันนี้วันที่ 1 นะครับ เดือนพฤษภาวันที่ 7 กับ 8 นะครับ เพื่อนๆก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมจะมาถ่าย รูปรถ เป็นวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสภาพรถเป็นยังไงสเตอร์เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆอีกทีนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวเอารถไปล้างก่อน
โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ มาต่อจากคลิปที่ผมอยู่บนบ้านนะผมก็ไปล้างรถมาเรียบร้อยแล้วครับฝนก็ตกนะครับถึงบ้านพอดีครับ นี่ครับ แล้วสเตอร์เป็นสเตอร์ ไหนวะสเตอร์เป็นสเตอร์ กี่พันน่าดูนะ25นะครับ25สเตอร์25 ฟัน อ๋อรู้สึกเหนื่อยๆเลย ทำไมครับเดี๋ยวค่อยปรับแก้ไขนะครับ ท่อใหม่ครับ ปลายใหญ่กว่าเดิมครับ ลิ้น250ครับ ลิ้น250ครับ นะครับ แล้วก็ผมจะเก็บรถนะครับแล้วมาเจอกันที่วันที่ 7นะครับเดี๋ยวจะมีคลิป ตรวจสภาพอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมา บอกอีกทีนะครับ วันนี้ก็จบคลิปก่อนนะครับ ฝนตกแล้วผมจะเก็บรถด้วยครับ เจอกันครับ วันที่ 7-8 รู้เรื่อง